ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พาอาจารย์ใหม่มาเมเจอร์รัชโยธินนะคะ วันนี้เราไปทำฟันมากี่ชั่วโมงคะ
ไม่ได้พูดเลยค่ะ
กี่ชั่วโมงนะคะ กี่ชั่วโมง มาตั้งแต่ อ่ะยุ่งเอกสาร
จะเขียนคิ้วให้ดูด้วย
กำลังเขียนคิ้วค่ะ
เอา แบบไหน
กำลังเขียนคิ้วนะคะเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอขอยายใส่แว่นก่อนนะยายมองไม่เห็น
มา มองไม่ เดี๋ยวจะต้องไปทำคิ้วกันนะคะ คุณยายจะไปทำคิ้วสามมิติค่ะ
อืมยายมองไม่เห็นนะคะ
หลังจากที่ไปทำหลังจากที่อ่าอะไรนะคุณยายวรนาถ หลังจากที่ไปทำฟันมา รู้สึกว่าวันนี้ไปทำฟันกันมาประมาณสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ อาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ
อาจารย์ไปทำฟัน ตอนนี้ เขียนคิ้วหาง
กำลังทำหางหงอยู่นะคะหงสีค่ะ
หง ไม่ใช่ อันนี้ออกสื่อนะ
ชื่ออะไร
วิดีโอ ขำขำ
ดูฟันดูฟัน
ค่ะอาจารย์อันนี้ไปทำฟันมานะคะ สวยงาม เมื่อวานก็ไปอ่าไปโบท็อกแล้วก็ลิปหน้ามานะคะ
ชอบแบบนี้อ่ะ
ไหนเหมือนคิ้วลูกนะคะ หงไหม
ดีค่ะ
หงตี นี่ค่ะตอนนี้มาซื้อลัตตี้โดกันกินที่แถวเมเจอร์รัชโยธินนะคะ แซ่บมาก แล้วก็กินมิสเตอร์เชคกันไปสองแก้ว
หรือจะเอาหงเหินปุ้ย
รู้ได้ไงคุณหมามีว่าหงมันเป็นยังไง กำลังร่างคิ้วกันค่ะ
นี้ไหม อันนี้หางหงเหรอหางหงใช่ไหม
หง เขาแก้ได้ อ่ะ มองค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปโบหน้า เอ้ย เมื่อวานไปโบหน้าแล้ว หมดไปสองขวดค่ะ ทั้งโบทั้งลิปนะคะ <laughs> ทีนี้คาดว่าอาทิตย์หน้าจะยิ้มไม่ได้ค่ะ น่าจะตึง น่าจะตึง
อีกเหรออาทิตย์หน้าด้วยเหรอ
ใช่ น่าจะตึงสวยเป๊ะ วันนี้ไปทำฟันวันนี้ทำฟันค่ะ
โอ้ไม่ได้แล้ว
เมื่อวานทำหน้า
หน้ามันร้าว
แล้วก็โอ้โห เสริมสวยทุกวันเลยค่ะ <laughs> เสริมสวยทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปแล้วใช่ไหมคะ ไปหาอะไรรับทานกันนะคะ อ่า นะคะ กอดกระเป๋ากุชชี่กี้ชุดค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายหน่อย
จ้า
บ๊ายบาย
จ้า จุ๊จุ๊ อะไร